พิธาหายโควิด-19 แล้วนะครับเตรียมนำสสรายงานตัว 27 มิถุนายนนี้พร้อมไปขอบคุณประชาชนสมุทรสาครและจังหวัดสมุทรสงครามโพสต์ชวนกินกุ้งช่วยเหลือเกษตรกรเลี้ยงกุ้งนะครับเอาเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวจิรเดชการเผยสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับโพสต์เพจ Facebook บอกว่าหายจากการติดโควิดแล้วนะครับเลยจะไปรายงานตัวที่รัฐสภาและก็ขอบคุณประชาชนจังหวัดสมุทรสาครและจังหวัดสมุทรสงครามในวันอังคารที่ 27 มิถุนายนนี้นะครับพร้อมกันนี้ยังได้มีการโพสต์ภาพคู่กับลูกสาวนะน้องพี่พิมพ์กำลังป้อนกุ้งให้กับลูกโดยระบุว่าเพื่อนๆก้าวไกลเอากุ้งซอสมะขามแล้วก็กุ้งอบวุ้นเส้นมาฝากจากร้านที่บางแสนจึงชวนทุกคนได้กินกุ้งและก็ได้ช่วยเพิ่มอุปสงค์ในตลาดกุ้งไทยช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเนื่องจากว่าในขณะนี้ราคากุ้งตกต่ำมากแต่ว่าต้นทุนในการเลี้ยงราคาแพง แล้วก็โพสต์คำพูดมานะครับนักข่าวของไทย PBS เนี่ยก็มีการเขียนมาว่าใครอยากกินก็มาแบบจัดเต็มราคาถูกกว่าท้องตลาดตอนนี้ทราบว่ามีเทศกาลกินกุ้งที่ตลาดทะเลไทยจังหวัดสมุทรสาครระหว่างวันที่ 22 ถึง 25 มิถุนายนนี้นายพิธาระบุนะฮะ